สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิพย์ตื่นไม่ทันตอนเช้าอีกแล้ว <laughs> ก็เลยมาเพื่อนพาเพื่อนๆนะคะ มาถวายเพลกันนะคะ ที่ วัด จอมศรีนะคะ อยู่ในเมืองขอนแก่นนะคะ อยู่ตรงบ้านศรีฐาน นี่แล้วเราก็อยู่กับสาวๆ <laughs> สาวๆทั้งสามรวมทิพย์อีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสี่ <laughs> โอเค วันนี้ทิพย์มีอะไรมาใส่ เพลงมาถวายเพลงมาดูกันนะคะ <laughs> มีก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ ไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านทิพย์เนี่ยอร่อยที่สุดในโลกแล้วก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก นะคะ แต่ว่าทิพย์ลืมน้ำค่ะมันบนปากเดี๋ยวเราไปเอาน้ำในรถกันดีกว่าเพราะเดี๋ยว พบหน้าชัดหน้าหรือตายไปเดี๋ยวไม่ได้กินน้ำ <laughs> ก็จะไปเอาน้ำมาใส่ ลืมค่ะทุกคนถือแต่ถุงก๋วยเตี๋ยวมา ไปเดี๋ยวพาไปเอาน้ำกัน ที่รถค่ะ ก่อนจะไปแอบดูนกอาบน้ำก่อนนะคะ <laughs> เห็นนกอาบน้ำ นกเล่นน้ำ ไปซะแล้ว แหมมาเอาน้ำก่อนนะคะลืมน้ำ เดี๋ยวอดได้กินน้ำนะคะ <laughs>
เออเอา สองเสียงเออเออนี่ละแกะอย่างออกให้ทีนี้เด้อค่ะ
ไอ้นี่เอาช้อนว่างไปเลย
ไอ้ ต้มก็บ่ต้องเทแตะแกะแกะแต่
น้ำซุปก็บ่ต้องเท
เออ
เดี๋ยวนะคะ ที่บอกว่าจะมี มาบวชพระน่ะใครจะอยู่บ้าง
จ้า
แม่คนไหนจะอยู่บ้างคะแม่อยู่ใช่ไหม
นี่แหละเอาถวายอาจารย์
อยู่หมดใช่ไหม
เอาเอาเอาจอดจ่องใส่กันไป
เอาถวายอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นมาฉันเพลจะถวายให้
นั่นนั่น
อ๋อหนูฝากเดี๋ยวหนูจะไปก่อน
ถวาย
หนูฝากแม่ไว้เพราะว่าเพื่อนๆคะเพราะว่าแม่ออกบอกว่า
โอ้จ้าจ้าถวายให้กองบวชใช่ไหม จ้า
จะมีวันนี้จะมีบวชพระนะคะ ทิพย์ก็เลยจะฝาก
ชื่ออะไรนะคะจะบอก
ทิพย์
ชื่อทิพย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้านอยู่สุธาไหนนะคะ
<laughs> ร้านทิพย์ทอยค่ะ
ทิพย์ทิพย์ซอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันหนึ่งร้อยบาทนี่คือใส่พระเอ่อหลวงพ่อ
อ๋อถวายหลวงพ่อ
บวช ใช่ค่ะ
ค่ะ
อุปชานะคะ พระอุปชานะ
อ๋อ
แล้วก็อุ้ยขอโทษค่ะ แล้วค่ะอีกหนึ่งร้อยก็จะเป็นสำหรับพระบวชใหม่ใส่ย่ามพระบวชใหม่
จ้าเดี๋ยว จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็รวมเป็นสองร้อยเพื่อนๆโมทนาบุญร่วมกัน
เดี๋ยวให้ท่านให้ท่าน จ้าให้ท่านสาธุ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 
นี่ฝากแม่ไว้เพราะว่าทิพย์ไม่ได้อยู่บวชค่ะ แม่บอกว่าจะมีบวชพระ
ค่ะ
วันนี้ด้วย
เดี๋ยวจะถวายท่านให้ท่านจัดการเองเลยค่ะ
ค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
<laughs> สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ก็โมทนาบุญร่วมกันนะคะ วันนี้มีถวายเพลแล้วก็ถวายเงินพระอุปัชฌาย์บวชหนึ่งร้อยบาท แล้วก็พระที่บวชใหม่นะคะเรียกว่าพระ
จ้า ว่าบวชใหม่ก็พระธรรมดานี่แหละยังไม่พระพระใหม่เรียกพระใหม่
พระใหม่ <laughs> ใส่ย่ามพระใหม่นั่นแหละนะคะหนึ่งร้อยบาท <laughs> โอเค ขอให้ทุกคนร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ
โชคดีปีใหม่นะคะ
สาธุสาธุค่ะโชคดีปีใหม่กันทุกคน
ปีใหม่โชคดีของก็ขายดีๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยจะให้อยู่ด้วยกันไปนานๆจ้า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 
สาธุค่ะ <laughs> ค่ะสาธุค่ะ
อันไหนของ
<laughs>
ตรงติดกับร้านไอ้จีอ่ะ
รักเขาคุณบุญ ตัวนี้อีสานเป็นพ่อย่า ตัวอีสานแต่ว่า เมื่อวานนี้ผ่านไปข้างหน้ามันก็เจ้าเทคอนกรีตเข้าไปว่าจะค่ะ โอ้ว่าหันติ มันขึ้นมาพอดี เราไปถวายท่านเลย
ครับ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ภาลัง
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวา
มิ เนวะทวายนะมะทายนะมัทนา ยนะวิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสติยายะปนายะวิหิงสุภารติยาพรหมจริยานุกหายะเอเตปุรานังจะเวทนังปฏิรังคานังวินาวัจเวทนังสุปริสามิ ยาตราจะเมภวิสติอาวัจตาจะปะสุวิหารโลจาติ
อ๋อน้องเป็นแผลด้วย